บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Islamiyah Talk ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในช่วงของถกกับผู้นำซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่วงรายการที่จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาให้ ความรู้และจะมาพูดคุยกับเราในประเด็นเรื่องของการทำงานในด้านสังคมการทำงานในด้านจิตอาสาต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ ทุกคนต่างก็อยากที่จะ เข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับชุมชนให้กับสังคมให้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งวันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาพูดคุยกับผมท่านเองก็เป็นเรียกว่าทำงานในด้านสังคมทำงานในในด้านการเมืองมา มากพอสมควรท่านเองก็เป็นอดีต สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านก็เคยทำงานเป็น ผู้นำในชุมชนต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ทำงานในด้านจิตอาสาและปัจจุบันเองท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตวันนี้นั่งอยู่กับผมแล้วครับยินดีต้อนรับคุณสนธยาสุนทารักษ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
กุสลาม สวัสดีครับ ผู้ชมกับผมนายสนธยาสุนทรรักษ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
ครับผม
เขตสามกระทู้
ครับผมก็ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้คุณสนธยาได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับผมในรายการนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่ในประเด็นเนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยอยากที่จะให้คุณสนธยาเนี่ย บอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมก่อนว่าท่านเนี่ยเดิมๆเนี่ย การศึกษาของท่านจบมาจากไหนแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเมืองเนี่ยท่านประกอบอาชีพอะไรบ้าง
ครับสำหรับตัวผมเอง เป็นเด็กชาวตำบลกมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ครับ
เรียนการศึกษา ประถมตั้งแต่โรงเรียน บ้านกมลา ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก
ครับ
แล้วก็ย้ายต่อมาเรียน มัธยมตอนต้นที่โรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคม
ครับ
จบตอน ตอนม สาม จากโรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคมแล้วก็ไปเรียนวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต เรียนจนจบปวชแล้วก็ จบ จากปวชก็มาทำงานเป็นทำมาธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการ
ครับตอนตอนที่เรียนเทคนิคภูเก็ตเนี่ยอยู่ทำไอเรียนสายไหนยังไง
สาย สามัญครับ
อ๋อครับ
สายสามัญแล้วก็ไปเทคนิคก็เป็นสายอาชีพ
อ่าฮะ
ก็ จบจากเทคนิคก็เริ่มทำงานกับทีมงานที่ว่าเด็ก เทคนิคด้วยกันไป
ครับ
เรียกว่าไปฝึกงานหรือไปไปฝึกงานตั้งแต่สมัยพอจบมา
ครับ
ตอนนั้นภูเก็ตก็เป็นเมืองไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองอุตสาหกรรม
อือฮึ
เพราะสมัยก่อนภูเก็ตจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมด้าน การทำเหมืองแร่
อ่าฮะ คือก่อนหน้าที่จะอ่าภูเก็ตจะเปลี่ยนมาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็มีอุตสาหกรรมเหมืองแร่อุตสาหกรรม ไอเกี่ยวกับน้ำมันก็มีใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับ ไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้สลุง
อ่ามันถลุงแร่
ก็มีบริษัทเทสโก้
อือฮึ
อยู่แถวแถวตำบลวิชิต
ครับ
ครับตอนนี้ก็ไล่ ก็ สมัยปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะ การเปิดโรงงานก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วตอนนี้
ครับ
นะ
คือตอนนั้นได้ไปฝึกงานหรือว่าไปทำงานอยู่ที่นั่นยังไง
ไม่การฝึกงานผมไปฝึกของบริษัทซักซินาเกี่ยวกับการตอกเสาเข็ม
อ่าครับ อือฮึ
หรือคุมโครงการของ ตอกเสาเข็มให้กับบริษัทซักสิน อยู่ประมาณสักสองปี
ครับ
แล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเรื่อง
อ่าครับ
รับเหมาก่อสร้างกับ
ครับ
กับน้า
อืมแล้วเป็นไงมาไงถึงได้มาทำงานในด้านจิตอาสาด้านสังคมอะครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมจบมาใหม่ๆก็ เด็ก ที่บ้าน
ครับ
ส่วนมากจะเล่นฟุตบอล
อือฮึ
ผมก็เป็นคนสนับสนุนในการ ให้เด็กทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
ก็ได้มีการ จัดทีมเพื่อจะไปแข่งขันตามชุมชน
อ่าครับ
ภายในจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย น่าจะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปด
ครับ
หลังจาก แล้วก็แล้วก็เป็น เป็นตัวแทนให้กับ ชุมชนในตำบลแล้วก็ไปแข่ง กับ เขตระดับเขตภาคใต้แล้วก็ไปเป็นตัวแทนเขตภาคใต้ก็ไปแข่งที่ระดับ ประเทศ
ครับ
ในระดับฟุตบอลเยาวชน
เป็นตัวแทนของ
ชนบทแห่งประเทศไทยครับ
ของจังหวัดเลย
เป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตครับ
ก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นการทำงานด้านสังคมเนี่ยจากฟุตบอล
ครับผม
แต่เต้ามาจากการเป็นเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนทางด้านฟุตบอลและก็เป็นผู้ตัวแทนที่จะนำเยาวชนเนี่ยไปแข่งขันในระดับ
จังหวัด
จังหวัดและก็ระดับเขต
ระดับเขตแล้วก็ระดับประเทศ
และก็ ก้าวไปสู่ระดับประเทศก็ถือได้ว่าท่านเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ อยู่กับสังคมทำงานกับสังคมมาแล้วเข้ามาสู่การเมืองได้ยังไงครับ
ก็การที่ก็เข้ามาเป็นนักการเมืองก็สมัยนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ในตำบล
ครับ
ก็เล็งเห็นความสามารถของ ผมเอง
อือฮึ
ว่าน่าจะเข้ามาสู่การเมืองเพื่อจะพัฒนา ในองค์กรของตำบลเราเพราะสมัยนั้นเป็นคนที่ว่าอายุมากๆจะทำงานฝ่ายเกี่ยวกับผู้นำชุมชน
ครับ
ผู้นำชุมชนเราก็ตอนนั้นก็อายุประมาณสักสามสิบต้นๆก็
อือฮึ ยังเป็นคนหนุ่มไฟแรง
ไฟเหลืองก็ไปทำทีมหรือลงสมัคร แข่งขันสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ตอนนั้น
สมัยแรกก็ประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว
อือฮึ
กับทีมงาน
ตอนนั้นเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลา
ครับผม
อืม
และได้ได้รับตำแหน่งในในฐานะที่เป็น ฝ่ายสภาแล้วก็เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกับ
ครับ
ท่านนายกอดีตท่านนายกจรัญสารักษ์
ครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าการบริหารจัดการการเอ่อทำงานด้านสังคมเนี่ยมีนโยบายอะไรที่หลักๆที่ท่านได้ทำอยู่ช่วงนั้นบ้าง
ส่วนของผมก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้ชาวบ้าน ได้รับการแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นกับในชุมชน
ครับ
ไม่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลเรื่องปัญหาน้ำท่วมภัยแล้ง หรือ การเล่าเรียนของเด็กๆการศึกษาในชุมชนว่าสมัยนั้นในตำบลกำมะลาก็เป็นตำบลขนาดเล็กและเป็นตำบลชนบท
ครับ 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 ครับ
การสัญจรจากตำบลเข้าไปในจังหวัดนั้น การสัญจรมันก็
ลำบาก
ลำบาก
ครับ แล้ว เอาสมมุติว่ามีเหตุการณ์หรือว่ามีน้ำท่วมมีภัยพิบัติขึ้นเนี่ย กระบวนการหรือวิธีการในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาในชุมชนเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้าง
ส่วนผมจะติดตามเรื่อง ภาวะ เกี่ยวกับ ปัญหาในในชุมชนไม่ว่าปัญหาเรื่องฝนตกหนักหรือว่าจะเกิดปัญหาน้ำท่วม
ครับ ครับ
ส่วนมากนี่ผมจะอยู่กับพื้นที่ตลอดไม่ค่อยออกพื้นที่ไปไหน
ครับ
ตามที่ว่าได้รับมอบอำนาจจากท่านผู้บริหารมา ผมเองก็พยายามติด อยู่กับพื้นที่อยู่กับชุมชน
ครับ
แล้วเข้าไปถึงช่วยเหลือชุมชนที่เกิดปัญหากับ เกิดความเดือดร้อนไม่ว่าน้ำท่วมน้ำ
ครับ
น้ำน้ำแห้งน้ำแล้ง
ครับ
ก็เข้าไปถึงชุมชนตลอด
ครับ เรียกได้ว่าท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่กับชุมชนอยู่กับประชาชนในหมู่บ้าน ถึงเรียกว่า เข้าไปถึงครัวเข้าไปถึงข้างในบ้านของประชาชนได้เลย ท่านเป็นผู้หนึ่งที่คอยสอดส่องดูแลประชาชนว่ามีความเดือดร้อนอะไรบ้าง แล้วมีความจำเป็นอะไรที่ก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้ใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่เพราะสโลแกนในการเลือกตั้งของผมเองผมจะใช้ว่า เรียกให้พบไม่ใช้คล่องเหมือนกับเซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ครับ พบง่ายใช้คล่องนะครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น สมาชิกอบตเนี่ยนานกี่สมัย
ประมาณสักสมัย ก่อนจะเข้ามารับเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลก็ทำงานร่วมกับอดีตสมาชิกที่ผ่านผ่านมา
อืม
แล้วก็ในในเมื่อเข้ามาเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้านแล้ว
ก็ ครับ
ไอ้นี่คือปัญหาที่ว่าต้องแก้ไขปัญหากับชาวบ้านก็เรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ครับ ครับ
จากถึงตัวชาวบ้านตลอด
ครับ ก็จากที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลมา เอ่อด้วยกับผลงานด้วยกับความสามารถของท่านเนี่ยไต่เต้าขึ้นมาเป็นสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ยังไง
โอ้ ในการทำงานของผมผมก็มีความรู้ความสามารถด้านช่าง
ครับ
เพราะผมจบ ระดับปวช มาแล้วก็ทำงานเรื่องฝ่ายช่าง
ครับ
ฝ่ายช่างทาง ผู้บริหารก็มอบหมายให้ผมดูแลฝ่ายโยธา
อือฮึ
เพราะผมจะรู้เรื่องระบบ เรื่องโครงสร้างของโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าบุคคลคนอื่นที่ว่าอยู่ในสมาชิกด้วยกัน
อือฮึ ครับเรียกได้ว่าทำงานในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยในในฝ่ายการช่างการโยธาซึ่งดูแลระบบเรื่องของการรับเหมาต่างๆเรื่องของการ ลงพื้นที่ไป ดูหน้างานก่อนอะไรพวกเนี้ยว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรจะต้องใช้เครื่องมือยังไงบ้างเนี่ยท่านก็เป็นถือว่าเป็นบุคคลหนึ่ง
ครับผม
ที่ที่ที่มีความสามารถในด้านนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชม เรามาคุยกันต่อกับท่านสนธยาสุนทารักษ์ในประเด็นเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนความยากง่ายเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาชมต่อในช่วงหน้าครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์อันอิสลามียะห์จำกัด เป็นสหกรณ์รูปแบบออมทรัพย์ที่ใช้ระบบอิสลามในการดำเนินการ ตามหลักชารีอะห์ของศาสนาอิสลาม เพื่อบริหารจัดการส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน สร้างอาชีพ สร้างธุรกิจแบบอิสลาม ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างสมาชิก ชุมชน และสังคม
สิ่งแรกที่ที่สหกรณ์เรายึดก็คือเราจะต้องเดินตาม หลักชะรีอะห์ของศาสนาอิสลามเป็นหลัก และในขณะเดียวกันควบคู่กันไปก็คือเรา บริหารจัดการภายใต้พรบสหกรณ์แห่งชาติ เราดำเนินงาน ภายใต้ กติกาที่ จะต้องมีการค้าขายนะครับนั่นหมายความว่า จะต้องมีการค้าขายกับสมาชิก สหกรณ์เราเนี่ยมีสาขาทั้งหมดสามสาขานะครับ ตรงนี้ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเป็น สาขาบางเทาและก็สำนักงานใหญ่ สาขาหนึ่งเป็นสาขาที่เราให้บริการ คนโดยการไปตามหมู่บ้านไปตามชุมชนก็คือสาขาโมบายแล้วก็มีจุดบริการที่เราขยายไปถึงที่ อำเภอสุขสำราญที่จังหวัดระนองเราได้รับอนุญาตให้ ดำเนินการ ในพื้นที่สามจังหวัดด้วยกัน ก็คือจังหวัดภูเก็ตพังงาและก็ระนอง
เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ ใหญ่ในอิสลามมากในเรื่องของข้อห้ามนะครับ โดยมันมีตัวบทที่ชัดเจนจากอัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของอัลอิสลามนะครับ และก็จากแบบฉบับของท่านนบีเรียกว่าซุนนะห์หรือหะดีษนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงดอกเบี้ยในอัลกุรอานอย่างเช่น อัลลซีนยะกุลูนัรริบาลายะกูมูนอิลลากะมายะกูมุลลซียะตะคับบะตุฮุชชัยฏอนุมินัลมัส จนกระทั่งต่อไปจบอายัดนะ นั่นก็คือมีความหมายโดยสรุปคร่าวๆว่า คนที่กินดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะไม่มีวันยืนได้ตรงได้ เว้นแต่ยืนเหมือนกับคนที่ผีเข้าผีสิง
การใช้บริการที่นี่ทุกครั้งก็มารู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองครับเพราะว่า มาแล้ว บริการสะดวกสบายทำให้เรามีความรวดเร็วในการทำธุรกิจและการติดต่องานนะครับ
ตรงไปตรงมาสบายใจและการติดต่อก็ง่ายสะดวก
สิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นของสหกรณ์ที่นี่ ความเชื่อมั่นของคณะกรรมการดำเนินงาน อยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมเราทั้งเป็นมุสลิมและนอนมุสลิมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมเราเนี่ยมาใช้ระบบที่ถูกต้อง
ก็ขอเชิญชวนแนะนำให้มาใช้บริการที่นี่เพราะว่าหนึ่ง การทำธุรกิจที่นี้เป็นการทำธุรกิจที่ว่าตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบทั้งผู้ให้สินเชื่อและผู้ขอสินเชื่อนะครับ
เราจำเป็นจะต้อง สร้าง สหกรณ์ออมทรัพย์ Islamiyah เนี่ยเป็นองค์กรที่ให้เข้ามาเรียนรู้เรา ว่าหลักการ และก็แนวทางในการที่จะทำให้เราห่างไกลจากดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอย่างไร
ในโลกดุนยา พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมนำเศรษฐกิจ สู่อิสลาม
ครับกลับเข้าสู่รายการ Islamiyah Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับท่านสนธยาสุนทารักษ์ไปถึงประเด็นของประวัติการศึกษาของท่านและก็ประวัติการทำงานของท่านในช่วงที่อยู่กับอาองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลา ซึ่ง หลังจากที่ท่านเข้าสู่การทำงานด้าน เขาเรียกว่าการเมืองมาแล้วเนี่ย
อืม
การทำงานการเข้าสู่การเมืองในในในวงใหญ่ขึ้นหรือเป็นระดับจังหวัด ที่เรียกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยท่านได้เข้ามาทำงานเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่ว่าผมได้เว้นวรรคการเมืองของระดับตำบลไป
ครับ
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ก็ช่วงนั้นก็ได้เว้นวรรคเลย มี สายระดับจังหวัดมาทาบทามให้ผมลง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของ
ครับ
คนบ้านเรา
ครับ
นำทีมโดยท่านไพบูลย์อุปติสิงห์ก็ขอเอ่ยนามที่ว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
และก็ทีมงานท่านสรศัมจินดา ว่าที่ท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในในว่าผู้สมัครตอนนั้นก็มาทราบถามให้ผมลง
ครับ
ในเขตของพื้นที่อำเภอกระทู้เพราะในเขตอำเภอกระทู้มันจะมีอยู่สามเขต
ครับ
เพราะในส่วนผมเองผมจะลงเขตสามแต่ว่าต้อง ต้องควบคุมไปถึงสามตำบล เพราะในตำบลกมลาเอง
นะฮะ
มีสมาชิก อยู่ประมาณหกหมู่บ้านก็ประมาณสามร้อยกว่า
สามตำบลนี่มีตำบล
ตำบลป่าตองไอ้ตำบลกระทู้
ป่าตอง ครับ
ตำบลกระทู้หมู่หก
ครับ
ตำบลป่าตอง
ครับ
ถนนสายบารมีทั้งสาย
อือฮึ
และตำบลกมลาทั้งหมู่บ้าน
ครับ
เพราะ ในการแข่งขันแต่ของการเลือกตั้งที่ผมได้เป็นตัวแทนให้กับพี่น้องก็สมัยผมลงสมัยแรกก็มีการแข่งขันถึง ห้าท่าน
อือฮึ
ห้าท่าน
คือในเขตของท่านเนี่ยห้าท่านเลยที่ที่
ใช่ครับเป็นคนในพื้นที่ของผมเองประมาณสองท่าน
ครับ
แล้วก็นั้นเป็นคนในเขตพื้นที่ไม่ว่าเขตพื้นที่ของป่าตองหรือกระทู้ก็ลง ในนามของแต่ละ สายกัน
ครับ คือพอเข้ามา เอ่อ ณ ตอนนั้นเนี่ยมีมีคนทาบทามมามาเป็นว่าที่ผู้สมัครของ อ่า อบจเนี่ย นโยบายหลักๆของท่านที่จะนำเสนอให้กับประชาชนซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนที่ผมจะมาสมัครเป็นลงในในสมัครระดับจังหวัดผมก็อดีตเคยเป็น
ครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลกมลามาก่อน
ครับ
และก็เคยเป็นผู้บริหารระดับท้องถิ่นมาก่อน จะทราบดีว่าปัญหาที่ชาวบ้านต้องการจะจะเข้าไประดับจังหวัดก็ไม่ว่าการแก้ปัญหาภัยแล้ง หรือเรื่องการศึกษา
ครับ
ระดับโรงเรียน หรือหรือเรื่องอื่นๆในตำบลเอง
ครับ
เพราะในตำบลกมลาช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่ามีการเปลี่ยนฐาน ระดับโรงเรียนที่หลังจากเกิดสึนามิ
ครับ
จากโรงเรียนบ้านกมลาเป็นโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์สามสิบหก
อือฮึ
มันก็ทำให้ เกิด ปัญหาเรื่องสถานที่การศึกษาด้วย
ครับ
เลยทำให้ผมก็เอาเอาเรื่องการศึกษาเข้ามาเป็นตัวเป็นตัว
ก็เลยเป็น เป็นนโยบายครับ
ตัวหลักเป็นนโยบายในการหาเสียง
ครับ พอคือพอเข้ามา ได้เป็น อ่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแล้วเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย นโยบายของ ของพรรคหรือว่านโยบายของของของท่านที่ที่ที่มี ที่นำเสนอกับประชาชนว่าจะนำนโยบายต่างๆเหล่านี้มาพัฒนาเนี่ยความยากง่ายในการนำนโยบายเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยมันยากง่ายมากน้อยเพียงใด
เพราะผมเป็นตัวแทนในเสียงข้างมากในใน
ครับ
ในสภา
ครับ
สามารถที่จะ เอาปัญหาของชาวบ้านเสนอกับผู้บริหารในระดับจังหวัดได้
ครับ
ไม่ว่าเรื่องการศึกษาหรือปัญหาที่ผมกล่าวมาเรื่องภัยแล้ง
ครับ
หรือว่า น้ำท่วม หรือเรื่องอื่นๆที่ว่ามันมีปัญหาในระดับตำบลนะ
ครับ
ผมก็พยายามจะผลักดัน จะทำโครงการ ให้กับท้องถิ่นที่ผมเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
ครับ ครับ
ไม่ว่าหาแหล่งน้ำเพื่อจะมาแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับ
ครับ
กับชุมชน
ส่วนใหญ่นะท่านส่วนใหญ่อ่าประชาชนเนี่ยมาเรียกร้องหรือว่ามามาขอคำ ชี้แนะขอ นำเสนอปัญหาต่างๆเนี่ยในในเรื่องอะไรบ้างครับ
ส่วนมากกับเรื่องปัญหาการศึกษา
ปัญหาการศึกษา
กับปัญหาเรื่อง การคมนาคม
อือฮึ
เพราะการคมนาคมภายในตำบลหรือระหว่างตำบลมันจะเกิดปัญหา มันเขาเรียกว่าการสัญจรไม่ไม่สะดวก
อือฮึ
ไม่ว่าการเดินทางจาก เขตพื้นที่ของผมไม่ว่าจากกมลาไปป่าตองไปกระทู้
ครับ
เป็นถนน คู่ขนานคือมีสองสองเลน
อือฮึ
ชาวบ้านต้องการอยากจะ ได้ถนนที่กว้างกว่านี้
อือฮึ
เลยให้ผมเสนอไปทางจังหวัดช่วยหาถนนภายในระดับตำบลแต่ว่าในหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาการบริหารระดับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นต้องเป็นตัวแทนกับพี่น้องสองตำบลขึ้นไปถึงจะทำโครงการได้
ครับ ครับเรียกได้ว่าเมื่อประชาชน ในพื้นที่เองประชาชนจากข้างนอกที่มาอยู่กำมะลาเองก็เยอะขึ้น
ครับ
การสัญจรจากที่ถนนเล็กๆก็ต้องขยายให้มันใหญ่ขึ้นท่านเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันและก็นำนโยบายเหล่านี้เนี่ยไปเสนอต่อสภาของจังหวัดที่จะให้ถนนเนี่ยมันเกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนที่จะข้ามฝั่งต้องบอกเลยว่า
ครับ
พื้นที่ของกำมะลาเนี่ยกระทู้ป่าตองเนี่ยเป็นพื้นที่ภูเขาซะส่วนใหญ่ซึ่งการเดินทางมันย่อมที่จะลำบากการมีถนนหนทางที่มันที่มันดีที่มันแบบสะดวกสบายมันก็เป็นเป็นที่น่าพอใจและเป็นที่น่าน่าน่าเข้ามาเยี่ยมชมของประชาชนมาเที่ยวมาอะไรแบบนี้มันก็สะดวกขึ้น ครับแล้วก็ อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะถามท่านนั่นก็คือเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนล่ะครับ ตรงนี้เนี่ยประชาชน ได้เรียกร้องหรือว่าประชาชนมีข้อร้องเรียนอะไรบ้างเรื่องของปัญหาปากท้อง
ปัญหาปากท้องของพี่น้องในเขตพื้นที่
ครับ
ที่ ผมเป็นตัวแทนก็คือ ปัญหาเรื่อง ของ พวกทำสวน
ครับ
เรื่องการค้าขาย
อือฮึ
เพราะ เพราะในตำบล กมลาหรือตำบลเชียงตำบลป่าตองตำบลกระทู้
ครับ
ส่วนมากจะเป็น ผู้ที่มา หาทำหากินเป็นคนต่างถิ่นมากกว่า
อือฮึ
แล้วส่วนปัญหาที่ว่าคนต่างถิ่นเข้ามาอยู่ภายในตำบลแล้วจะเกิดปัญหาเรื่อง บ้านเช่า
ครับ
บ้านเช่าแล้วก็สร้างความรำคาญและกับคนที่อยู่ดั้งเดิม
อืม
นี่คือปัญหาที่ว่าชาวบ้าน จะร้องเรียนกับ
ครับแล้ววิธีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างในส่วนของ
ผู้นำตลอด
ตรงนี้ครับ
เพราะไอ้เรื่องของไอ้การแก้ปัญหาให้กับ ชุมชน
ครับ
มันต้องเป็นระดับของอำเภอหรือระดับของจังหวัด
อืม
แต่ผมก็พยายามประสานไปทางไม่ว่าการประชุม แต่ละครั้งของประชุมประจำเดือนของอำเภอผมจะได้รับเชิญจากท่าน นายอำเภอกระทู้
ครับ
จะส่งหนังสือให้ผม ช่วยเข้าประชุมแล้วก็
ครับ
จะหาจะถามปัญหา
ครับ
ใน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 ระดับตำบล
ครับเรียกได้ว่า
ว่าท่านสจได้มีปัญหาอะไรที่ว่าจะเสนอในที่ประชุมเพื่อจะได้มาแก้ไขใน
ครับ ครับ
ในระดับอำเภอให้
ครับเรียกได้ว่าจะต้องแก้ปัญหากันหลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยงานที่จะต้องให้ความร่วมมือในการที่จะมาแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งผู้ประกอบการร้านค้าบ้านเช่าเองกับคนเดิมๆที่อยู่ในชุมชนจะต้องมามาแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบรายการเนี่ยอยากที่จะให้คุณสนธยาเนี่ย ฝากอะไรถึงกับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ครับ
ครับ ส่วนสุดท้ายนี้ ผมขอฝากเรื่อง พี่น้องที่ว่ามาอยู่ในตำบล
ครับ
ที่ได้ผลกระทบกับ การทำงานหรือปัญหาจากโควิดสิบเก้า
ครับ
ทำให้เกิดปัญหา เรื่องการดำรงชีวิต จะไม่คล่องตัวเหมือน ก่อนที่ว่าจะเกิดโควิด สิบเก้า ก่อน
ครับ
เพราะ ส่วนช่วงนี้ในตำบลหรือในเขตพื้นที่ของผมเอง ส่วนมากคนต่างถิ่น จะย้ายพื้นเพกลับไปอยู่ อยู่ที่เดิม
ครับ
เพราะถ้าอยู่ที่ในตำบลที่ว่า เกิด แล้วเกิดปัญหาเรื่องของการใช้จ่าย ใช้จ่ายไม่ว่าการเช่าบ้าน หรือปัญหาเรื่อง ทุกๆอย่างมันก็
ครับ
สะสมและมันเกิดปัญหาเรื่อง เรื่องอาชญากรอาชญากรรมเนี่ยคือปัญหา
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้แต่ว่าส่วนมากน่าจะแก้ไขได้
ครับ
ในภายภาคหน้าตามที่ว่านโยบายของ ระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดจะช่วยมาแก้ไขให้กับ พวก ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ครับ
ครับก็เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบกัน ทุกสายงานทุกอาชีพนะครับเมื่อโควิด สิบเก้า ที่มัน เข้ามาหาเราณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเศรษฐกิจก็ซบเซาคนในพื้นที่เองก็เรียกได้ว่าเมื่อแขก ที่จะมาท่องเที่ยวไม่มีก็ขาดรายได้ในส่วนนั้นไปส่วน นโยบายในการแก้ปัญหาของ ทั้งในส่วนท้องถิ่นเององค์การบริหารส่วนจังหวัดเององค์การบริหารส่วนตำบลเองเนี่ยก็ต้องที่จะรับ เรื่องร้องทุกข์เรื่องร้องเรียนจากประชาชนเนี่ยนำมาปรับนำมาก็เรียกว่าแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในสังคมได้อยู่ได้กันอย่างมีความสุขนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ คุณสนธยาสุนทารักษ์ที่ มาให้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มาพูดคุยในเรื่องของระบบการบริหารจัดการของภาครัฐการบริหารจัดการในด้านการเมืองที่มาแก้ปัญหา ให้กับ ชุมชนให้กับสังคมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผู้ที่กำลังรับชมทุกท่านฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่องของ Islamiyah Media นะครับทางสองช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมกับคุณสนธยาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์